สวัสดีครับอันนี้อยู่ช่วงกระป๋องนั่งแขนนะครับอีกแค่เกมเกนดอสอาร์เกมแห่งควาน มีแผน แล้วก็การเอาสุดแหละไอ้เกมนี้หัวเลขมาหลายน่าจะหลายเดือน และมีคะแนนเยอะถึง10,000และมีโอคอที่ดีๆน่ะก็น่าจะเกมนี้เว้ย โอ้ยไม่อยากโม้บ่ คือไงอันนี้โอคอที่ก็โอคอที่สี่โอคอที่ก็คือนี่ครับ ดูสิอ่านไปง่ายๆเลย อันนี้ยังซื้อเลย อันนี้ยอนซื้อกัน5,000ไม่ อันนี้ยอนซื้อด้วย อันนี้มันน่าจะฟรี รู้ไหมครับ ผมซื้อที่นี่มานะเว้ยของก็มีให้ได้อะยังไงอะของไม่มีก็เอาไม่ได้เลยเว้ย นี่ครับ ค่าประสบการณ์คือค่าของ นี่ครับค่าทำนาของข้า ฉันนี่แหละประธานบริษัท กูไปแปะเลยมานั่งเถอะ เดี๋ยวเอ็กก้านะครับเอ็กก้า มือปืนไหว
If I wanted to.
ในเกมนี้จะมีเกม rank นะครับ อันนี้ผมอยู่ rank เพชรครับ rank เพชรอยู่ แต่ว่าเข้ามาสอนรอดแล้วมันน่าจะถึงเวลา ไอเกมนี้มันก็ใช้ความมีสมองแล้วก็เล่นแผลเป็นด้วยไอเกมนี้มีการเล่นทีนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่เล่นทีอะไรว่าทำไมวะผมเล่นทีใครก็แพ้หรอ เพราะว่าผมเล่นโง่หน่อย เอาไว้ปีดาน ด่านนี้ด่านเนี้ยด่านนี้คล้ายๆเหมือนด่านมา จะกินก็แพงกันหมดแล้ว จะ โอ้โหจะกินยนต์ ว่า ได้เลย
I could do this if I
เอ้ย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  นี่ครับมาเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวดูออกว่าอายหานนท์ ดูออกว่าอายดูออกเข้าใจอยู่เลย เนี่ยก็อ่านแผนพันก็อ่านให้แผนก็เดี๋ยวก็อ่านให้แผนของเรา เอ้ยจะฆ่าเราวะ เอ้ยทีนะเว้ยลาก่อนนะ เอ้ย ไงกินนี่ก็อ่านแผนให้ออกแผน อ้าวเฮ้ยงงเลย ไอ้จะฆ่าแกทีเพราะแกเป็น skin สวยๆฉันไม่ชอบ skin สวยๆ skin สวยๆจะคือผู้อิจฉาอิสยาน นี่ก็กินก็สองคนนี้ด้วย แต่ผมไม่สนใจ <laughs> ไม่สนใจเว้ย แต่ผมไม่แคร์ สังคมเหรอสังคมดีๆไม่แคร์แล้ววะ ว่าจะสองคนที่ฉันเจอไม่บ้า กลับบ้านรัวเลย โอ้ยไม่เขะที่ใครกระเทิดเธอใช่ไหม เธอนี่ก็โคตรจะลำบากเนาะ มาเลยกลับบ้านสองรอบเลย เออกวนตีนเนาะ ไม่น่าก็กวนตีนเป็นนะ มาใช้สารรอดแล้วมันไม่มีโอกาสชนะแล้ววะ ไม่นานนี่โหดจริงๆนะเว้ย อ๋อมาสู้ไป ยิงเอาไม่โดนเนาะ
I'm lagging.
วิธีกินมันพี่ใช้ไม่ได้ครับ เกิน เออจะ ไหวไหมวะ
CEO of Brawl Stars. Whatever.
อย่าโลภมากอย่าโลภมากอย่าโลภ อย่าโลภ ทุกคนความโลภมาผมไม่ไหวแล้ว
Big yikes.
ทุกคนช่วยด้วยความโลภมา ไม่ไหวแล้ว
Wanna win this game.
ทุกคนช่วยด้วยความโลภมากมันจะฆ่าผมตาย
Don't be salty.
ความโลภเห็นความโลภมากโอ้ยสวัสดีคนน้ำมันมาแล้วนี่เขาเล่นไอ้ไก่ง่ายขโมยไม่มีอ่ะง่ายๆว่าเล่นไปเรื่อยคือง่ายเอามือไปกดเรื่อยได้ชนะเอง เอ็กกะก็สนุกนะเว้ยครับ เอาไปโอ้โหเยอะเถอะเว้ยไอ้มันไม่ชอบเท่าไหร่ โอ้ยคนที่เล่นคือลุงแก่เลยลุง เรียกว่าลุงเดินไม้เลย ห้าเกะไอ้เมียเลยไอ้ว่าก็หาอันเยอะๆก่อน ลุงเขาก็โกงไงไอ้ข้อเสียง่ายๆเลย เดินอย่างช้า มาเลยเจอใคร โอเคโอเคทางไม่มีเออหนึ่งโอ้โหไม่ใช่แล้วนี่ครับโอเคทางผมนี่ไงนี่ไง นี่คือโอเคทางของผมเอง มันไหลแก้เขาโคตรง่ายเลย โอเคทางของผมเอง ชอบเลย รู้ทางนะเว้ยถ้าเราเสียเวลายิงมันก็ไม่หยุดอ่ะ ไปทำ เอาไปนะเว้ย จะเกลียดยังแก ไปดีกว่า มันโอ้น่าข่าวมันแก้ทานมั้งไหม โอ้ที่สู้ลำบากนะ ใช่มันอัวแก้เท้าได้เลย เอาไปนะเว้ยเอาไป ฉันไม่ชอบนายเพราะนายจะฆ่าฉัน เลย ไม่ชอบเลย โอ้นี่ก็เหมือนกันเจ้าลิงเนี่ยก็เท้าได้เหมือนกันมันโดดอ่ะมันไม่ได้มันโดดแบบโดดมันเจ้าโดดอ๋อเหรอสู้ลำบาก เฮ้ยเฮ้ย no no ไปแล้วหน่อย โอ้ไม่ไอ้นี่เว้ยหาที่ไหนก่อน ดีมากเลยอย่าเดี๋ยว โอ้ไม่ใช่ พอละ เอาเลยเอาเลย ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู โอ้โห ไม่รู้จะไอ้แค่ฐานนี้ฐานนี้โคตรทุรลำบากเลยอะ โอ้ย ทำให้ลุงไม่ทำให้คุณลุงทำให้ผลทำให้โรคโคม่าหนักแล้วเนี่ยไม่อาการหนักเลย นี่เอาว่าคนเรียกมาสดโอคอนะครับ เรื่องกาก็ขอโทษด้วยครับ นี่กัน มี skin ด้วยนะครับ ของก็มีนะครับ ไม่มี skin ก็ของก็มีได้นะครับ ไม่มีก็ ซวยไปครับแค่ของก็มีรู้ว่าบ้านจนนั่นก็ไงก็มีให้ได้นะครับ ก็มีดวง ไม่มีดวงไม่ไหว ไหนเอ้ยก็ทางไหนเนี่ยโอ้ยมีว่ะเอ้ย สองโอ้แล้วนะเสียอายแน่นอน โอ้ยแม่ เอ็กกาเหรอวันนี้ให้วันนี้สู้ระบาดนะเว้ย ใช่มันจะมีของเกิดไงไม่ไหวเพราะมันมีคือความน่ากลัวคือ ถ้ามันไอเสือเรามันจะเพิ่มเลือดคือมันเหมือนไอเรามันจะดูดเลือดเรา นี่ง่ายๆเลยไอ้ที่แก้ง่ายคือก็ฆ่าเร็วๆหน่อยไปฆ่าจนมันตายเร็วอะ เหมือนลูกแกจะดี ไม่ทำยังไงว่าขบวนนะโดนมันสองรอบได้ไงเนี่ยไม่ทำอ่านว่ะ เฮ้ยเคยทำได้ด้วยทำแค่ครั้งเดียวโอ้ยทำได้อีกแล้ว ทำเปี้ยงทำระบาดด้วย ขบวนมันสองรอบคือโดดมันสองรอบ อ่าฮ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 ่า เอามือลั่ง นายไม่เข้าใจวะ เอากระสุนโอเคได้ละ โอ้โห9 ชิ้น จะสู้ได้ไงไหววะ มันกำลังรอโออยู่ จะไหวไหมวะไอ้ดูว่าไม่ไหวก็ไม่เป็นไร ทุกคนว่าคนนี้ผมจะไหวได้วะ โอ้โห อันหวานหนึ่งไปว่ะโอเค อันพี่น้องจะเก็บมันนะเก็บไม่สวยไงไอ้ความหัวเราะที่หาที่เจอเยอะ วันที่เจอไทยก็คือหมายดีว่า คอมันนี่โอด้วยเฮ้ยโอ้ยอย่าดีว่า นั่นใจพี่อ่ะที่ในใจโคตรได้แมวจะหายเลย โอ้เนี่ยโอ้นี่มันน่าโอ้นี่ก็กลัวนะเว้ยได้แมวอ่ะมันโอกาสลำบากเนาะมันลำบากเอายากอะจริงๆ เนี่ยคนก็กวนโอยนะ คนที่เขาเอาลำบากด้วย เอ้ยให้ว่ะลืมไปพี่ชอบพี่อะไรชอบโอคอใหม่นี่โอใหม่ที่เขา เกมนี่เกมโดอาเขาโอใหม่ให้โอใหม่โชว์อ่ะ เป็นโอใหม่เป็นโอคอมไหนเพราะคือง่าย สกินก็ไม่มา ก็ซื้อก่อน พี่จะบอกพลังของง่ายว่าพลังของมันคืออะไรแล้วอีกด้วยที่จะบอกให้ฟังว่ามันคือใคร มันชื่อว่าม้าเดียวคองคือใช่มันก็ไม่ใช่ชื่อม้าเดียวคองมันก็ชื่อของมันอ่ะเอ๊ะพี่ขอม้าเดียวคองดีกว่าคอน ม้าคอนเทศเนี่ย ไม่นำโอเดี๋ยว โกโกโก ไอ้มาโอคอนมันคือคอนคือม้าแห่งควันคือม้านี่คือสาย support ทุกคน มันสาย support คือคนเห็นนี่ไหมอันที่มันสีฟ้าเราเหยียบมันจะให้เลือกฟรี มาถึงเพื่อเรานะ ไม่เห็นไอ้ผู้ที่อยู่นะมันโดนแล้วก็มันโดน damage ด้วย เฮ้ยอีดีเอาให้เลือกฟรีแล้ว แต่ว่าถอยดีกว่าจริงๆ skill อีกคือมันจะใส่เลยเหมือนเป็น skill ที่ พุ่งใส่แต่ไม่แรงนะเออก็แรงอยู่ โอ้เจ็บเลือด จะไปไหน โอ้ไม่นะ ไปแล้วก่อนเลย เอ้าทะลุไม่ได้โอ้ ทะลุไม่ได้ลำบาก ยุงมาจากยุง ไปเราทะลุไม่ได้ว่า
Salty sour.
แตกหนึ่ง นี่ก็ได้ง่ายนี่ก็คือพุ่งไว้ไม่ก็มันนั่นเยอะนะเว้ย ไอ้ที่ก็ผมพอนะครับไอ้ที่ชอบเกมนี้มาหลอกมาได้นะครับเหมือนกันละขายเกมเลย
It's gonna be
นี่เดินอีกอ้ามแล้วกดไลค์แล้วกดกินลิงด้วยนะครับ กูบาย